เนี่ย
วางไว้ด้านนู้น
กินข้าว ดินด่วนกินข้าวเสร็จต้องกินอันนี้ด้วย
สวัสดีนะครับ
ใช่สั่งมาแล้วต้องกินนะ
สั่งมาแล้วต้องกิน
นี่วันนี้ครับ
มีอะไรเสี่ยแวะมามาก็
เรามา
รถเสี่ยรถอะไรตามทางบอกผมได้ครับ
เยี่ยมเสี่ยชิว
วันนี้นะ
ครับผม
นี่ครับ
ขอเก้าอี้สักตัว
เสี่ยชิวดัมซิ่งนะครับ
อาจจะไม่ได้อ่านนะ อาจจะไม่ได้อ่านนะผมไปนั่งกินข้าวนะ
ให้พี่นี่ไงอ่าน
เรามาเยี่ยมฟูโซ่ครับก็
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปก่อน
ฮะ
พี่อ่านได้
เดี๋ยวผมไปหาดใหญ่
ไปหาเสี่ยชิวก่อนต้องให้
ไม่นี่เดี๋ยว
เอาพี่จะไปหาดใหญ่อีกนะ
เสี่ยชิวพาไปนะครับ
ลงขึ้นไปเก็บตังค์มะพร้าวที่หาดใหญ่
พี่ อ่านเครื่องนี้ก็ได้
อ๋อนั่งว่าอะไร
แล้วก็ นี่เสี่ยชิว
เอาสติ๊กเกอร์เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ให้
เลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ให้
ที่นอนเสี่ยชิวก็เลี้ยง อาหารการกินครับ
อ๋อนี่อ่าน
ครับผม
นะครับเจ
เครื่องมัน
เอ็ม วันนี้ก็มามี
เยอะดี
เจ เอ็ม มีเสี่ยท็อปอ่านี่ก็ เอฟ ซี
สองเครื่อง
สวัสดีครับ
พี่ขนอะไรรถพี่
เออมะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวน้ำหอม
อืม
นั่นคันสีขาวนะรถรั้ว อยู่รถรั้วกลุ่มราชบุรี
รถอะไรนะ
รถรั้ว
รถรั้ว
ครับผม
เอาไอ้ไอ้รถคอกนี่เขาเรียกรถรั้วเหรอ
ใช่
ใช่แต่บ้านผมเรียกรถรั้วรถอยู่ในกลุ่มราชบุรีครับ
อ๋อ ครับ
ขายมะพร้าวน้ำหอม
คอกซิ่งอะพี่แถวนี้คอกซิ่ง
ใช่คอกซิ่งอ่ะ
บ้านแพ้ว
คอกซิ่ง
ใช่
จะขายมันผักมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
คอกซิ่ง
อ๋อขาย
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
ใช่เดี๋ยวถ้าไปชิคาด้าออกหน้าธรรมรินก็มองตรงข้ามมาเห็นรถมะพร้าวจอดขายอยู่ก็
บ้านแพ้ว
โอ้ครับผมเส้นเส้นเส้นไหนเพชรเกษมนะ
มาได้เลย
มาถ่ายรูปกับแกหน่อยไหม
ไม่
อันนี้ก็
อันนี้ที่ว่าเอามาสองใบนี่ใครจะเป็นผู้โชคดี
สติ๊กเกอร์ครับ ใช่ใช่พี่เป็นผู้โชคดีเลย
นี่
แต่ผมไม่มี
พี่มานี่
ฮะ
คนแรกคือหนูคนที่สองคือพี่
นี่ให้คุณนินถ่ายให้นะ
ยืนถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนเพราะว่าพี่แกจะ
มามาสีชิวมา ครับผมมาพี่มา
ไปถ่าย
ถ่ายรูป
ไปขายมะพร้าวครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกครับ ลูกค้าเยอะครับร้านนี้
อะไร
พี่จะกลับแล้วเหรอ พี่จะกลับแล้ว
ผมไปหาดใหญ่ครับ
อ๋อจะไปหาดใหญ่
ใช้รูปที่ยืนฝั่งเนี้ยมัน
เพราะว่าผมต้องลงไป
มันแดงเพราะว่า
ไปขึ้นงานที่หาดใหญ่
เราไปถ่ายตรง
อ๋อ ไกลไหมหาดใหญ่อ่ะ
ไปขับแมคโครวันนั้นลืมทาครีมไง
จังหวัดสงขลาครับ
แล้วทีนี้ไปใช้สบู่แอมมันกัด
อู้กี่กิโลครับจากนี่ไป
จากนี้ไปก็ประมาณอีกประมาณเจ็ดร้อยกว่าโล
อู้ เอาเจ้าคันนั้นไปนะ โอ้เจ็ดร้อยโล
ธรรมดานะครับวิ่งถึงนู้นก็ประมาณสี่โมง
เจ็ดร้อยโลก็เท่ากับเรา จากนู่นมานี่เลย
ใช่เจ็ดร้อยโลเลย
พอกัน
พี่จะไปไหนนะ
หาดใหญ่
โอ
อื้ม
ยนู่นน่ะเลยภูเก็ตลงไปนู่นน่ะ
เอามะพร้าวไปส่งเหรอ
ไปขึ้นงานครับ
อืม
อ๋อไปขึ้นงาน
เดี๋ยวผมไปขึ้นปุ๋ยที
ลอยไหมครั่บ
ที่ที่ที่ประจวบ
อ๋อครับ
เอาไปลงที่สุราษฎร์แล้วก็ขึ้นงานหาดใหญ่ขึ้น
ของฟรีลอยหมด ไง
กลับมานี่
ครับ
เนี่ย
ไปขึ้นมังคุด
มังคุด
อืม
ส่งที่ไหนพี่
มังคุดขึ้นมาตลาดไทยครับ
นี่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 
อ๋อไปตลาดไทยเลย
ส้มตำมันน่ากินมากเลย
เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสขึ้นไปเดี๋ยวผมเอาไปฝาก
ปูตัวใหญ่มาก
อันนี้อะไร
มังคุด
ครับครับพี่
ผัดผักรวม
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมเพราะว่าตอนนี้งานขึ้นทางภาคอีสานเขา
อันนี้ต้มยำเหรอ
อืม
ตัดราคากันเราวิ่งไม่ได้
ครับพี่
อืมอันนี้ยำ
วิ่งจากตลาดไทยไป
อืม
เสียชิวอะไรผัดซีอิ๊วเหรอ
ผัดซีอิ๊วครับพี่
ไปไปขอนแก่น
โอ้โหเมื่อคืน
ผัดซีอิ๊วอยากกินผัดซีอิ๊ววันนี้
นี่
ได้ไปร้อยเอ็ดไหมตลาดอะไรนะพลวัน
เมื่อคืนนี่จัดหนักเลย
ยังไม่ได้ไปสักทีครับแต่ว่าผมไปเกษตรวิสัยบ่อยครับ
ตลาดใหญ่อยู่นะ อืม
นี่อะไร
เกษตรวิสัยเนี่ยผมไปบ่อย
ข้าวผัดห่อไข่
ข้าวผัด
ไปก่อนครับ
ห่อไข่
ครับผมสวัสดี
ครับผม
สวัสดีค่
ครับ
พี่เดินทางปลอดภัยครับผม
ะ
ครับผม
กลับแล้ว กินก่อนผมยังไม่กินหรอกเดี๋ยวกินกาแฟก่อน
แกโทรหาพี่ท็อป
นะครับ
แกโทรหาพี่ท็อปเหรอ
ใช่ แกโทรมาแกบอกว่าอยู่ไหน ทีแรกแกบอกจะให้แวะมันเมื่อคืน
เสี่ยชิวเลี้ยงดีอย่างนี้อยู่เป็นเดือนเลย <laughs>
เอารถเราวิ่งนี่เลย
นะ
เนาะถ้ามีงานไหม
เออถ้ามีงานก็เอา
เอามาแซฟรวมกันอยู่นี่เลยอ่ะมันแซฟอยู่นี่เลยอ่ะ
อร่อยไหมเสียครับ
ไม่ต้องเอารถกลับเหมือนเหมือนภาคกลางเอารถไปเกี่ยวข้าวทางนู้นไม่ต้องเอากลับขายทางนี้เลย งั้นก็มีเมียทางนี้เลยเนาะพี่เนาะ
อืม
เรามันพ่อบ้านใจกล้าอยู่แล้วนะลูกพี่
อืม ใช่ไหม จี เอ็ม ใจกล้าไหม
ไม่พูดดีกว่า
เจ็บคอ
ไม่พูดย่อมชนะ
อืม
ขนาดเมื่อคืนยังนอนเตียงคู่เลยนอนคนละเตียง
ผมนอนในรถเดี๋ยวพี่ไม่เห็นกุญแจรถผมออกมาเมื่อเช้าอ่ะ
นอนเหรอ เหรอ
อืม
อ๋อเอารถอะไรมาเอารถอะไรมา
ไม่ได้สตาร์ท ไม่ผมนอนบนรถพี่นั่นแหละแต่ไม่ได้สตาร์ท
<laughs>
ผมเอากุญแจออกมาเมื่อคืนเนี่ย พออาบน้ำเสร็จผมก็ออกมานอน
เอ๊ะ
นอนแป๊บเดียวก็เช้าเลย
แทบจะไม่ได้นอนเลยนะ มาถึงตีห้าเลย ไปแล้วลูกพี่เรา
รถแกแรงนี่นะ
แต่นี้คงไม่วิ่งรถเดิมๆหรอกมั้งเนาะ น่าจะทำกันนะ
ทำนกคอก ดูแกวิ่งเอาแต่หาดใหญ่มันไม่ใช่ใกล้เรื่องป้าเจ็ดร้อยกิโล มันเท่ากับเราออกจากนู่นมานี่เลย
ใช่พอกันนะ ของเราออกจาก แถวบ้านกวดมาน่าจะหกร้อย
แกวิ่งไปเล่นเลยนะดูแกไปเอามะพร้าวใช่ไหม
ไอ เอาปุ๋ยไปลงครับ
อ่าเอารถกระบะนี่นะ
ใช่เอาปุ๋ยจากประจวบไปลงนครแล้วก็เอามังคุดจาก
ไม่ไม่กินข้าว
ก็เดี๋ยวกินเนี่ย
จากไอหาดใหญ่ข้นมาใช่ตลาด
ขับึมาขาย
นี่ของผม
ไทยกรุงเทพ
หนักไปอ๋อหนักไปหนักกลับ
มีกาแฟเกือบหมดแล้ว
ถ้าแกซื้อหกล้อนี่แจ๋วเลย
เนี่ยไอเนี่ย
แต่มันต้องมีแหล่งที่ปล่อยเนาะเอาของขึ้นมาแล้วอ่ะ
กาแฟอะไรเป็นฟองแบบนี้ อืม
ชาปู
คาปู
คาลูชิโน่
คาลูชิโน่หรือ <laughs> คาลูชิโน่
คาลูชิโน่
เสียทักษะมันโทรมาว่าอะไร
เอฟ ซี ตัวยง
ทำไมครับพอพูดถึงหน้าตาทำไมคุณนินต้องหัวเราะ
เอฟ ซี ตัวยง
เอฟ ซี
เอ้ยแก
ไม่ผมเห็นเสียพูดว่า เอฟ ซี ทักษะโทรมานะ
แสดงว่าติดตาม
ก็ว่าอะไร เอ้า
ทุกคน
ของพี่อยู่แล้วทุกคน
โอ้ใช่
โทรหาทุกคน
ต้องหาทุกคนนะ
ใครที่แบบจิตยังไม่แข็ง
เออ
เสร็จหมดใครที่จิตยังไม่แข็งนี่เสร็จหมด
เสร็จหมดเลยฮะ
เออถ้าจิตอ่อนนี่เสร็จหมด
เรียบร้อยเลยนะ
อืมแต่มันก็ไม่ได้มีพิษภัยหรอก
ใช่
อืม
มันมีพิษภัยตอนที่เรากำลังทำคลิปอยู่เนี่ย
ใช่
แล้วมัน
โทรมากวน
โทรมาเนี่ยนี่แหละพิษภัยของมันมันโทรบ่อยไงแต่มันไม่มันมันก็ไม่ได้พูดร้ายอะไรนะ
โทรหา
ครับแกดีนะแกแบบเป็นห่วงด้วยกิน
โทรหาทุกคนอ่ะ
ใช่
ข้าวหรือยังครับอะไรเงี้ย
อืมฮะ
พูดดีอยู่แต่คนที่ไหนสุรินทร์เหรอ
ไม่รู้
อยู่ตลาดตลาด
ทักษะน่าจะอยู่ตราด
อยู่ตราดนะอืม
ใช่
ตลาด
เพื่อๆดูอยู่นั่นแหละ
ตลาดอยู่ตลาด
อยู่ตลาด
น่าจะดูอยู่
พ่ออันอยู่พ่ออัน
พ่ออันอยู่ไหนพ่ออันอยู่ไหน
เนี่ย
ฮะ
พ่ออัน
พ่ออัน
พ่ออันเนาะ
พ่ออันเขาเนาะ
เลย
แต่อ่านไงพ่ออ่าน
พี่แอมยังไม่เจอเดี๋ยวก็มามันเป็นเพราะอะไรสรุปช่องพี่แอม
ไม่รู้
ไปโดนแบนเพราะอะไร
น่าจะเหมือนอาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาเขาอาจจะ
มันไลฟ์สดได้เร็วเกินใช่ไหม
บล็อก ประมาณอีกสัก
มันไลฟ์สดตั้งแต่คนยังไม่ถึงพันคนมันไลฟ์ได้เลยนะ
รอดูอีกสัก เออ นั่นแหละ ระบบมันอาจจะเนี่ย
อื
ล็อกไว้ก่อน
ม อืม
ลองต้องรอปลดบล็อกประมาณสัก
เหมือนคุณสมบัติ
เก้าสิบวันหรือว่าหกสิบวันเงี้ย
โอ้โหบอกเลยเจอเลยเสียชิวแป๊บเดียวไลฟ์สดได้เลยสบายกี่วัน
ประมาณนั้นอ่ะ เสียชิวเสียชิวก็คนติดตามเท่าไหร่สองพันห้าหรือสองพันหก
สองพันห้าครับสองพันห้า
ทำช่องกี่วันไลฟ์สดได้เลย
เนี่ยเพิ่งจะไลฟ์เนี่ยครับเมื่อวานเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้ผม
นี่เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้พี่
เพิ่งจะเริ่มไลฟ์เนี่ยนะ
เออผมไม่ไลฟ์เมื่อกี้ดู
ผมไม่รู้ผมผมคิดว่าต้องหมื่นหมื่นก่อนถึงจะไลฟ์ได้อะไรเงี้ย
อืม เกณฑ์ของมันก็คือพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันคนก็ไลฟ์สดได้นะครับชิวชิวดัมซิ่งใช่ไหม
ชิวๆดัมซิ่ง
ใช่ครับชิวดัมซิ่ง
แอนรีสอร์ท
ไวอยู่เด้ไวอยู่
ไปของพี่จิ๋วอ่ะแปดริ้วดัมซิ่งกี่ปีแล้วแหละแต่แกรู้จักเรามา
เออพี่ พี่จิ๋วแกไม่ขึ้นเลย
ห้า สามร้อยกว่าคนเอง
พี่จิ๋วแกไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือเปล่า
ต้องให้แกมาซื้อรถพี่อีกคันหนึ่ง
อืมครับ
แต่แกก็ไปกับเสี่ยท็อปบ่อยอยู่นะ
ไปผมก็ดันอยู่
เออ
แต่พี่จิ๋วไม่ขึ้นจะทำคลิปน่าสนใจเลยพี่จิ๋วอ่ะแปดริ้วดัมซิ่งอ่ะ
อืม
แกพูดดีด้วย
อืม
แกพูดน่าฟัง
เหมือนดีเจ
อืม
ไปกับแก
เสียงแกเหมือนดีเจไก่เลย
พี่
นิ่มๆคนอบอุ่น
ดูดูพี่อ้ำว่าอย่างไวแป๊บเดียวได้เงินแล้ว
อืม
ไวโพดไอเราทำจนตอนแรกอะ
สมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนดันแต่ตัวเองอุ้ยก็จะได้ ตอนแรกทำผ่านโอ้
รุ่นบุกเบิกเลยเนาะพี่เนาะ
เออทำผ่านปุ๊บแล้ว มันเปิดรายได้ได้แล้วเหรียญมันเข้ามา ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรโอ้ดีใจ
ดีใจ
ครับ
ไม่เงินแล้ว
โอ้ยได้แล้ว เงินแค่ยังไม่ถึงหนึ่งบาทอ่ะ
ครับ
ดีใจแล้ว มัน
ขนาดแค่มันให้แค่รายได้เฉยๆก็ดีใจเนาะ
เออใช่มันมัน มันเหมือนว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่เราอยากจะทำ
ครับ
เชื่อไหมว่าแต่ก่อนไม่ได้คิดว่าเป็นอาชีพหรอก
อืม
ทำไปเฉยๆที่ผมไลฟ์สดบ่อยๆไม่ไลฟ์ขอแค่มีคนดูไหม
อืม
ไม่เป็น
ครับ
โอ้ยนั่นเสี่ยท็อปไลฟ์อยู่ใน
อาชีพ
Facebook
โอ้
ผมดูเกตลอดแหละ
ครับ
ผมมีแต่ไลฟ์อยู่ใน Facebook มีคนดูสามสิบคนยี่สิบคนหนึ่งแต่ก่อน
พูด ผมคนหนึ่งเลยเข้าไปดู
ครับ
ไลฟ์อยู่ใน Facebook แต่ก่อนไม่รู้จักไม่รู้จัก
หน้าบานๆไม่รู้จัก
YouTube หรอก นี่ไลฟ์แต่ Facebook
อยู่นั่นแหละหน้าบานๆอยู่นั่น
นั่งคุยไอ้ยืนคุยอยู่ข้างๆไอ้ ที เอฟ อาร์ นั่นน่ะ อืม
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า YouTube มันเป็นใคร
เอาคลิปนี้เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอฟซี คำว่า เอฟ ซีคืออะไรไม่รู้เลย
นะครับ
ครับ
ก็ใครจะจะทำช่องก็ขอให้สู้ๆนะครับ ไม่ได้ทำแค่แบบว่าเป็นช่องรถหรอก ช่องอาหารการกินอะไรนี่ก็ทำได้หมด
ช่องที่ดีที่สุดถ่ายสาวๆแล้วก็แชร์มาลงพวกผมหกล้อ
ใช่ รีวิวรีวิวสาวๆ
อ่า สังเกตเลยถ้ามีรูปสาวๆอยู่บนหน้าปกมันขึ้นแสนทุกคลิป
ผมจะทำคอนเทนต์แบบ
ใช่
เอาพี
ก็ผู้ชายมันเล่น YouTube เยอะกว่า
อาร์ ขึ้นรถเลยนะ
เออ
ใช่
ผู้หญิง
ผม
นั่นแหละ
ใช่
อยากได้เลย พี อาร์
ยิ่งยิ่งถ้าถ่ายผู้หญิงสวยๆนะ
หาวันไหนพี่มากันสองคนเดี๋ยวผมพาขึ้นรถ
ยอดวิวจะสูงมาก
นี่ ผมต้องการอย่างนี้แหละ
อืม เนาะ
คุณนินมองหน้าเลยครับ
วันหลังเดี๋ยวไม่มาด้วยให้มาคนเดียวเลย
อืม
เออ
น่า
ถ้าเรามาสองคนเนี่ย
เออ
เสี่ยทิวจะเอา พี อาร์ขึ้นรถเลย
เพราะว่าหนูก็จะอยู่ที่นู่นไงหนูไม่มาที่นี่
ใช่ไหม อื
อื
ม
ม